เอาละครับผมกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Mheenoi Gamer กับเกม7บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็คลิปนี้เลยผมจะพาทุกคนไปจัดทีม Meliodas Assault Mode กันนะครับซึ่งทีมที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้จะมีด้วยกันอยู่3ทีมนะที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดแล้วของ Assault Mode นะฮะซึ่งคลิปนี้จะเป็นการจัดอันดับทีมนะครับทั้ง3ทีมนี้ว่าทีมไหนเก่งทีมไหนดีสุดนะครับแล้วก็ทีมไหนที่เป็นอันดับหนึ่งของผมนะครับโดยที่ผมจะอ้างอิงจากประสบการณ์ของผมที่ผมเจอมาแล้วก็ผมเล่นมานะฮะก็จะมี3ทีมนี้แหละเป็น3ทีมที่ดีที่สุดแล้วของ Dust Assault Mode นะครับไปดูทีมแรกกันดีกว่านะทุกคน ทีมแรกของ Dust Assault Mode เนี่ย จะเป็นทีมนี้เลยนะครับเป็นทีมนี้ นี่เป็นทีม Meliodas Assault Mode โดรฟ้านะครับเซลดิดแดงแล้วก็เอทรอซ่าเขียวเป็น4ตัวละคร basic ของทีมนี้นะครับซึ่งโดรฟ้าแล้วก็ Assault Mode เนี่ยเป็น2ตัวที่ fix ทีมเลยนะฮะเพราะว่า2ตัวนี้มันมี Passive Combo กันนะครับ แล้วก็จะมีบางคนที่ไม่เคยเล่น Assault Mode ถามว่าพี่ทำไมโดรฟ้าถึงเป็นตัวที่แบบ fix ทีมของทีม Assault Mode เพราะว่า2ตัวนี้จะมี Passive Combo กันนะครับหนึ่งเลยคือ Passive ของดัตเนี่ย หากทีมเราทั้งหมดถูกโจมตีนะครับแล้วก็เป็นเผ่า Demon เนี่ยหรือว่าเป็นเผ่า10บัญญัติเนี่ย เมื่อได้รับความเสียหายนะครับจะเพิ่มตัดทั้งหมดให้กับตัวของ Meliodas Assault Mode นะครับ 5% แล้วก็จะลดตัดที่เกี่ยวข้องกับป้องกันของอีกฝ่ายลงนะครับ 15% เป็นเวลา2 turn แล้วก็จำกัดได้5ครั้งต่อการต่อสู้ หรือว่าถ้าอีกฝ่ายโจมตีมาแล้วโดนเนี่ยอีกฝ่ายจะลดตัดสูงสุดอยู่ที่ 75% เลยนะครับเยอะมาก แล้วก็จะมี skill 1ที่ไว้ combo กับ passive โดรฟ้า คือเป็นการตีหมู่นะครับแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายมี buff เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้น2เท่า เป็น skill จุดขายเลยของ Dust Assault Mode ตัวนี้นะฮะ เพราะว่าถ้าอีกฝ่ายโดนโจมตีเนี่ย passive ของโดรจะทำงานใช่ไหมล่ะ คือเป็นการมอบ buff ให้กับคนที่โดนนะครับ ก็จะมี skill หนึ่งของดัตนี่แหละนะครับ เป็นตัวแก้ทาง passive ของโดรฟ้านะ เหมือนกับ passive ของโดรฟ้ามันชงให้อ่ะ แล้วก็ปาดด้วย skill เนี้ยบอกเลยว่าอีกฝ่ายนี่คือเจ็บแน่นอนนะ ซึ่งก็อย่างที่บอกไปแหละนะครับว่ามันเป็นการ combo กันนะฮะจาก passive บัญญัติของโดรฟ้า ส่วน passive ปกติเนี่ย เป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับพวกพ้องในทีมเรานะครับ 3% สำหรับทุก buff ที่อยู่บนหัวของตัวฮีโร่นะครับ หรือก็คือว่าถ้าโดรฟ้ามี buff เนี่ย จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับทุกตัวในทีมเราเลยนะครับ 3% นะอย่างต่ำ ก็เป็น 2 ตัวที่ขาดกันไม่ได้นะครับนะ โดรฟ้าก็มีหน้าที่ยั่วยุนะครับ แล้วก็มีหน้าที่แท้งส่วน Assault Mode เนี่ยก็เป็นตัวโจมตี ตัวที่ 3 เป็นเซริตแดงนะครับ เป็นตัว passive แล้วก็เป็นตัวลดเกล็ดแก้ว ulti ของอีกฝ่ายด้วยนะครับจาก skill 1 ซึ่งสลิดแดงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัว key ของทีม Assault Mode นะครับ เนื่องจากว่า passive ของสลิดแดงอันเนี้ย คือการเพิ่มตัดพื้นฐาน 6%นะครับให้กับพวกพ้องในทีมเรานะฮะต่อตัวละครที่มีบัญญัติ 1 ตัวนะครับก็นับฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ทีมเราด้วยนะ 6%นะครับต่อ 1 ตัว ถ้าสมมติว่าในทีมเรามีโดรฟ้ามีสลิดนะครับ2ตัว แล้วก็อีกฝ่ายมีโดรฟ้ามีสลิดอีก 2 ตัว ก็จะเพิ่มตัดพื้นฐาน 20%เลยนะครับเยอะมาก เป็น passive ที่ค่อนข้างโกงนะถ้าเล่นกับทีม10บัญญัตินะครับแล้วก็จะมี skill เนี้ยเป็น skill play safe เลย ซึ่งแน่นอนแหละนะครับว่า meta เนี้ยหรือว่า PP หลาย ๆ ทีมเนี่ยถ้าไม่มีตัวลดเกรดหรือแก้ว ulti ให้กับทีมเนี่ยบอกเลยว่าอีกฝ่ายนี่คือ Burst Damage ulti มาทีนี่อาจจะแตกได้เลยนะครับเพราะว่า ulti มาแรงมาก ผมเลยต้องใช้สลิดแดงเป็นตัวค้ำไว้นะครับเป็นตัว Play Safe ให้กับทีมเรานะเพื่อโดน Burst ulti ไง skill 2ของสลิดแดงก็ตีแรงนะนะครับตีแรงเหมือนกันเอามาเป็น damage ให้ทีมได้ โอเค เนี่ยนะครับ3ตัวนี้เป็น 3 ตัวที่ Play Safe เลยคือ เป็นช่วง meta แรกของเซิร์ฟเกาหลีญี่ปุ่นด้วยนะครับนะ เพราะว่าทั้ง 3 ตัวนี้เป็น 3 ตัวที่ combo กันได้เซริดแดงนะครับโดรฟ้าแล้วก็ Assault Mode นะครับ3ตัวนี้คือ 3 ตัวที่ combo ได้ห้ามขาดแม้แต่ตัวเดียวนะครับอย่างนั้นเล่นยาก ตัว sup จะเป็นเอทอซ่าเขียวนะครับนี่เป็นตัว อมกันเหนียวนั่นแหละนะครับเผื่อโดรฟ้าตายไงหรือว่าเป็นเซริดแดงตายอย่างเงี้ย ก็ใช้เอทอซ่าเป็นตัว taunt แทนได้จาก skill 2ของเอทอซ่านะครับเป็น skill taunt นะซึ่งก็มา play safe นั่นแหละนะครับ ทีมนี้ก็เป็นทีมที่เป็น meta แรกของเซิร์ฟเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับทีมนี้นะ ในช่วงที่ Assault Mode ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็จะมีทีมนี้แหละนะครับเป็นทีมที่คนใช้เยอะที่สุดแล้วในเซิร์ฟนะครับ ทีมที่2นะครับเป็นทีมนี้เลย นี่ เป็นทีม Assault Mode แล้วก็ Melascula นะครับซึ่งก็เป็นทีมที่ Play Safe คนไหนที่กลัวว่า Assault Mode จะตายภายในดาบแรกของ The One เนี่ยก็ใช้ทีมนี้เป็นตัว Play Safe ได้นะครับเพราะว่ามี passive ของ Melascula อยู่ passive ของ Melascula เนี่ยคือทำให้ทีมเรา1ตัวเป็น Undead ได้ถ้าตายนะ3 turn นะครับโดยที่ passive เนี้ยจะใช้ได้แค่1ครั้งต่อการต่อสู้เท่านั้นนะครับไม่นับตัว Melascula ตายนะหรือก็คือว่าถ้า Melascula ตายเนี่ย passive จะไม่ทำงานนะครับต้องเป็นตัวอื่นตายเท่านั้นนะอย่างเช่นถ้า Assault Mode ตายเนี่ย อีกฝ่ายจะไม่สามารถฆ่า Assault Mode ได้เลย3 turn นะครับแถมตัวนางก็ถือว่ามี damage อยู่พอประมาณนะจาก skill 1นะครับค่อนข้างแรงอยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ผมคิดว่าถ้าคนไหนที่เบื่อ passive บัญญัติของโดรฟ้าแล้วสามารถเอา passive บัญญัติของเมลัสคิวล่าแดงไปใช้ได้นะครับ ก็เป็นทีม Play Safe นะทีมนี้แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังตรงที่ถ้าสมมติว่า Assault Mode ตายแล้วขึ้นมาเป็น Undead เนี่ยแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายตีเมลัสคิวล่าแดงมาเนี่ยแล้วถ้าเมลัสคิวล่าตาย passive ของ Assault Mode จะหายไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังด้วยนะครับถ้าคนไหนที่จะใช้นะ แต่ผมขอแนะนำว่าถ้าคนไหนที่จะใช้ทีม Assault Mode จริงๆเนี่ยใน turn ที่มี skill ยุยุของโดรฟ้าเนี่ยควรใช้ทุก turn นะครับจะ play safe กว่า ส่วนช่อง 4 เนี่ยเป็นสลิดแดงเหมือนเดิมนะครับเพื่อ passive นะเพราะว่า passive ของสลิดแดงเนี่ยพิเศษตรงที่ว่า มันทำงานในช่อง sup ได้นะครับ ค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะมีคำถามที่ว่าพี่ใช้สลิดฟ้าได้ไหมพี่ ซึ่งผมก็ขอตอบตรงนี้เลยว่าไม่นะครับ ไม่ได้นะ ไม่มีตัวละครไหนแทนสลิดแดงได้ ถ้าเกิดคนไหนที่จะเล่นสาย full team Assault Mode นะครับ ต้องมีสลิดแดงด้วย โอเคมา ส่วนทีมสุดท้ายเลยนะครับ เป็นทีม 3 ซึ่งทีมนี้เป็นทีมที่ผมคิดว่าเป็นทีมโนหนึ่งแรกของทีม Assault Mode นะทีมนี้ เพราะว่าจะมีตัวของเดลิเขียวเนี่ย เป็นตัว passive นะครับ passive ของเดลิเขียวคือดีมากนะครับ passive เนี้ย อีกฝ่ายจะไม่สามารถเพิ่มเกณฑ์ ulti ได้เลยนะครับ นอกจากจะใช้ skill เท่านั้นนะฮะ เป็น passive ที่เอามากันทีมจ้องตาได้ดีมากนะครับ เพราะว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เจอกับ Assault Mode เนี่ย ส่วนใหญ่จะเน้นการจ้องตาเป็นหลักนะครับ คือจะรวมการ์ดไปเรื่อยๆก่อนเพื่อจะเอาเกณฑ์ ulti แต่ว่าถ้ามี passive ของเดลิเขียวเนี่ย อีกฝ่ายจะไม่สามารถเพิ่มเกณฑ์ ulti ได้เลยนะครับ นอกจากการรวมการ์ดหรือว่าเป็นการใช้ skill นะฮะ มันเป็นข้อดีของเดลิเขียวตรง passive แล้วก็การรวมการ์ดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเพิ่มแค่ 1 ลูกนะ จากปกติเพิ่ม 2 ลูกใช่ไหมล่ะ มันจะไม่นับการเลื่อนการ์ดนะ ก็เป็นตัว key ของทีมนี้ได้นะครับ เผื่อคนไหนที่กลัวทีมจ้องตาไง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของตัวเดลิเขียวเนี่ย คือน้องเป็นตัวที่ลดเกล็ดแก้ว ulti ของอีกฝ่ายได้ เหมือนกับตัวของสลิดแดงเลย เอามากันพวกทีม rush ulti หรือว่าเป็นทีมที่ burst ulti ได้แรงๆอะนะครับ แก้ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเจอทีมนี้ด้วยกันเองเนี่ย อันนี้ก็ต้องอยู่ที่การ์ดในมือแหละนะครับ ว่าจะทำยังไงนะ ถ้าเกิดว่าดวงมันมีการ์ดซ้ำเยอะเนี่ยในมือนะครับ ไอ้ฝั่งนั้นก็จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งไหนที่ไม่โจมตีแล้วรวมการ์ดเนี่ย จะได้เกณฑ์ ulti 1ลูกนะฮะ แต่ว่าถ้าไม่มีการ์ดซ้ำแล้วก็เลื่อนการ์ดเองเนี่ย เกณฑ์ ulti จะไม่ขึ้น อันนี้ก็อยู่ที่การ์ดในมือแล้วก็ดวงแหละนะครับ ว่าฝั่งไหนจะได้เปรียบนะ แล้วก็ช่วงหลังๆมาเนี่ย meta สุดท้ายของทีม Assault Mode ก็คือทีมนี้นะครับ เป็น meta สุดท้ายและของทีม Assault Mode นะ ก่อนที่เมอร์ลินโลลิจะมานะครับ ส่วนอุปกรณ์ของทีม Assault Mode เนี่ย หลักๆเลย 3 ตัวนะครับ Assault Mode ใส่เป็นโจมตีป้องกันนะ หรือว่าเป็นโจมตี crit damage ก็ได้นะครับโดฟ้าใส่เป็นเลือด เซลดิดแดงใส่เป็นโจมตีนะครับ แล้วก็ตัวที่ 4 ของทีมหรือว่าตัวละครไหนก็ได้ในทีมเนี่ย ถ้าเป็นเดลิเขียวใส่เป็นโจมตีนะครับ เอทลอซ่าเขียวใส่เป็นเลือดแล้วก็ option เนี่ยเป็นดูดเลือด ส่วนเมลัสคูล่าเนี่ยใส่เป็นเลือดนะครับ โอเคนะครับ 3 ทีมนี้ก็เป็น 3 ทีมที่ผมคิดว่ามันเป็น 3 ทีมที่ดีที่สุดแล้วของทีม Assault Mode นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีบางทีมที่น้องๆ หรือว่าพี่ๆคนไหนที่คิดว่าเฮ้ยทีมนี้ไม่ดีเหรอ ทีมก๊อกซิเนียแดงอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นทีมมอนสปิดอย่างเงี้ย ผมคิดว่าทีมพวกเนี้ยมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ผมเลยไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้นะครับ ตามนี้ คลิปในวันนี้ก็ไม่ได้มาลง PP ให้ดูนะครับ แต่ว่าเป็นการแนะนำทีมนะครับตามอันดับทีมของ Assault Mode นะครับที่ดีที่สุดในเกม ก็จะมี 3 ทีมนี้แหละนะฮะโอเค คลิปในวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับ ขอไปเก็บเพชรเพื่อจะเปิด Assault Mode นะครับ น่าจะได้ 600 เพชรมั้งล่าสุดนะ คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยหรือว่าทีมผมมีพี่นะครับ แล้วก็อยากจะปั้นตามเนี่ยก็ปั้นตามได้เลย แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้ด้วย แล้วก็คนไหนที่มาดูใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปของผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจงคลิปไลน์นะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม